เอ้สลุกเนียมีสลุกเนียมีขอแม่ขมาขดให้ขอเอิกระซ่ากับเอิญมาเด้อเฮดินอะมาหนุนเอิมาขอได้ขอ่เอิญกระซ่ามีทำขของ สาักระถกไปหายุบ้านเอนอยู่ดีดมันหายหมดเลยดอกไม้มันบมมันใส่ลมมันแพงเออเออคำว่าสิเอาต้นมะลิมะกรูดเออดอกเงี้ยหนังเอดอกพุดดอกังนั่นังเออดอกพุดดอกบวใหม่โบหลบโบลานผูอยู่น้วนห้ามน พอถึงเวลายงมพิธ anyway. ีกอรพิธีกรรมจะได้เอามาให้นักหัวหมงวงนี่ไม่เอาดิงงวงงวงนี่ต้องเอาใส่ใบตองได้ใบตองสามสันเด้อจังสิทำลึกผลนี่มันมากตัดตัดใบตองเขาต้องลุกขึนโยกเพราะว่าเขาสื่อมาให้เขายกให้เขาเขาได้มีงานเ็ป มีงานเก็บลกรเขาก็เลยแล้ไปสื่อหัวหูาอุ้ยเสร็จอ่ะพอดีเลย้เขาเก็บาส็จบอกพว่าว่าเออเขาเดี๋ยมีงานเก็บเลยเออานะมันก็มาประจอกับศาสตรพอดีนะเออพรดีเกอบพอกูเข้ามาเขก็จะว่าเออหลูกร้านอยู่จะไปเดนนั่งเดนี้ว่าือ

อันยาวนึงเห็นอยู่ขุนวอนี่สารส้งสิบบอเห็นเขาพักเดี๋ยวสมที่นั้นก็ักเอาเป็นเห็นแต่โตนแโด้เออไปดปกระชมหัวหมูใส่ถางไป จะไปหาดอกไม้เพิ่มครบเลหนะคบแล้ว,ลว,นะลวอ่ะไปบใส่หานหน่อยบุ้งอั